เอาละครับ สวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกท่านนะครับผม กลับมาพบกับ Mega Man X Dive นะครับผมกับ part ที่เท่าไหร่แล้ววะ <laughs> จำไม่ได้เลยครับนะ โอเค part นี้ครับ ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูตัวละครใหม่นะครับนะ อย่างที่ part ที่แล้วที่ผมเคยบอกไว้ว่ามันมีเอ่อตัวละครที่เป็น mod นะครับนะ ถ้าเป็นในเวอร์ชันออนไลน์ก็น่าจะมีไปแล้วครับ แต่นี้เป็นออฟไลน์นะครับนะ ก็คือจะมีเอ่อ Monster Hunter นะครับนะ แต่ตอนนั้นอะแต่คืออันเนี้ยมันยังไม่มาไง แต่มันมีอยู่ตัวหนึ่งครับ ซึ่งผมอ่ะไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะ มันคือตัวนี้ครับคุณผู้ชม นี่ครับ Prometheus ครับนะคุณผู้ชมอ่าที่ผมไปดูประวัติคร่าวๆมาเหมือนจะเป็นตัวละครมาจากเอ่อ Mega Man ZX นะครับนะ ซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันครับนะ ไม่เคยเจอเลยครับตัวนี้ เพิ่งจะเห็นแล้วครับนะ หน้าตามันกวนโอ้ยดีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจัดเลยครับ ห้าดาวกันไป อย่าให้เสียครับ ผมว่ามันคงเก่งแน่นอนครับนะ มันเป็นตัวละครลับเหมือนพวกเอ่อ Devil May Cry โอเคครับคุณผู้ชม แล้วก็ในส่วนของการ์ดครับนะ มีการ์ดมาสองใบเลยครับ ดูหน้าตาตัวละครเราเลยครับคุณผู้ชม อย่างโรคจิตอะ <laughs> นี่ดูดิเฮ้ยมันถือเคียวเหรอเนี่ยตัวเนี้ย โอ้ประจำตัวถือเคียวเหรอ โอเคเอ่อมาดูความสามารถของการ์ดแรกกันเลยครับ ถ้าเราสวมใส่แล้วเราจะได้อะไรครับ อ่า มันจะเป็นการ์ดขยายระยะเวลาของเอ่อ crit นะครับนะ ของ Go Out with Bang น่าจะเป็น skill ครับ อ่า ความเสียหายที่ได้รับจะเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราสวมใส่การ์ดมากกว่าหนึ่งใบครับ อ๋อ มันเป็นการ์ดเฉพาะทางของตัวละครนี้ว่ะคุณผู้ชม เอาว่ะ แล้วก็คือส่วนอันล่างก็คือเราต้องใส่ดาบคู่ครับนะ มันถึงจะได้ damage เพิ่มขึ้นมาอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ เอาว่ะ เดี๋ยวดูอีกอันหนึ่งก่อนครับคุณผู้ชม โอเค เอ่อ เมื่อเฟรมโนวานะครับ โจมตีเป้าหมายมีโอกาสเล็กน้อยที่จะปล่อยอ่าเสาเพลิงขนาดใหญ่ที่สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ เลยครับ โอ้โห แล้วเป็นความเสียหายอย่างต่อเนื่องให้กับเป้าหมายนะครับนะ โอ้โห เอาว่ะ สงสัย skill น่าจะรุนแรงและอลังการจัดครับ แล้วก็เป็น skill เออไม่ใช่สิ เป็นการ์ดเฉพาะทางอีกแล้วครับ เฉพาะตัวเขาเลยครับ เอาว่ะ ส่วนอันล่างก็คือ เอ่อ เมื่อเราโจมตีใส่เป้าหมายนะครับนะ ด้วยสถานะจะเป็นการเพิ่มพลัง damage ขึ้นไปอีกได้ อีกนิดนึงครับคุณผู้ชม เอาว่ะ จัดมา โอเค ส่วนนี้ต้องซื้อสองใบใช่ไหม เพราะใส่สองใบถึงจะแรงขึ้น แจ๋วครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ เขาถือเคียวใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย เราคงจะต้องใช้เคียวครับ นั่นคือเคียวคิมสันเลยคุณผู้ชม เอาว่ะ โอเค มาดู character เราเลยครับคุณผู้ชม เฮ้ย เท่ว่ะ เฮ้ย แล้วหมวกใครอ่ะ
もう少し
อุ้ย
俺たちに付き合ってもらうぞ。
หน้าตามันแบบว่าเหมือนเด็กโรคจิตไงไม่รู้ <laughs> เฮ้ยหมวกที่มันเหยียบอยู่เหมือนจะเป็นหมวกของเอ่อ Zero ภาค แซด เอ็กซ์ ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูคุณผู้ชม นี่ไงเห็นปะ โอเคเอาล็อกกันไปเลยน่าจะเป็นตัวโกงในภาค แซด เอ็กซ์ ครับ โอ้โหเอาวะ ดูท่าทางหน้าตามันโหดเอาเรื่องเหมือนกันนะ โอเคมาดู skill ของเขานะครับ skill แรกเรามาดูกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมเมื่อเรากดปุ่มทักษะ Evil Watch นะครับนะค้างไว้เราจะเข้าสู่การ Counter Stand ทันทีครับและจะเป็นอมตะจากความเสียหายทั้งหมดเฮ้ยและปล่อยปุ่มที่เรากดค้างไว้เนี่ยจะทำการพุ่งฟันไปข้างหน้าไปอย่างเป้าหมายครับ เฮ้ยเอาว่ะเป็นอมตะชั่วขณะด้วยเหรอ อุ้ยโกงเกินเอาว่ะ อ่าแล้วก็มันจะทำการเป็นคลื่น shock wave เพิ่มความเสียหายสามร้อยเจ็ดสิบหกกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับให้กับเป้าหมายทั้งหมดที่อยู่ในเส้นทางข้างหน้าของเราหุย เอาว่ะไม่ธรรมดาครับ skill นี้ เอาว่ะ up เลยรออะไรครับคุณผู้ชม โอเค skill ที่สองครับนี่ไง Flame Nova ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวนะปล่อยเสาไฟสองต้นไปข้างหน้าครับนะ แล้วก็ข้างหลังด้วยครับสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อเป้าหมายที่อยู่ในระยะและทำให้เป้าหมายลุกไหม้สร้างความเสียหายจากการโจมตี ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ โอ้โหมี burn ด้วยว่ะคุณผู้ชมไม่ธรรมดาครับตัวนี้ โกงเอาเรื่องเหมือนกันนะ จัดไปครับอย่าไปกลัว up มันเข้าไป โอเค Passive Skill โอเค เดี๋ยวนะเราต้อง rank up ก่อนใช่ไหมผมก็ลืมเลยเอาว่ะ Dynamic Destruction ครับโอ้โหดูรูปมันดิอย่างเท่เลย โอเค แรงเข้าไปแรงเข้าไปวิ Power Increase ครับกับท่า Nova Flame เอาว่ะ แสดงว่าในภาค แซด เอ็กซ์ เนี่ยมันจะต้องโหดจัดๆแน่ๆเลยครับ อันนี้ Dash ครับคุณผู้ชม น่าจะเป็นคู่ปรับของ Zero ภาค แซด เอ็กซ์ แน่ๆครับ เอาว่ะ ผมจะขอเรียกมันว่าไอ้หน้าเด็กโรคจิตแล้วกันนะครับคุณผู้ชม <laughs> โอเค ทีนี้เราจะสวมใส่เอ่อ skill เพิ่ม skill อ่ะไม่ใช่สิ ทีนี้ผมจะใส่เอ่อเอฟเฟกต์นะครับนะในแต่ละ skill เข้าไปครับ เมื่อเราใช้อ่า skill นี้ครับโจมตีเป้าหมายจะติด slow ด้วยครับคุณผู้ชม เอาวะเดี๋ยวนะ อันนี้ลด cooldown ใช่ไหม อันนี้เพิ่ม shockwave damage แล้วก็ระยะในการใช้ skill ครับ ลด cooldown แล้วกันนะจะได้ใช้บ่อยๆหน่อยเพื่อความสะใจครับคุณผู้ชม หุยเอาว่ะ เพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา อันนี้โจมตีเจาะเกราะเลยครับ เออ อันนี้อันนี้เจาะเกราะดีกว่านะคุณผู้ชม ผมว่าไอตัวนี้แหละจะมาพิชิต อ่า ไอตัวบีย่าหัวหน้าใหญ่สุดเราได้ครับนะคุณผู้ชม หรือพี่เวียเรานั่นเอง จัดไป เอาล็อก skill ไว้ โอเค แจ๋วครับ เอฟเฟกต์นี้น่าสนใจครับคุณผู้ชม อ่า เราจะได้รับสถานะความเสียหายขั้นสูงที่ไม่สามารถลบออกได้เมื่อใช้ทักษะใดๆ โดยเพิ่มความสามารถและความเสียหายที่ทำได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาประมาณ เจ็ด วินาทีเลยว่ะคุณผู้ชม แล้วก็เจาะจุดอ่อนของเป้าหมายด้วยครับ เฮ้ย โกงเกิน โอเค Analysis เข้าไป เอาว่ะ ไม่คิดว่าจะโกงขนาดนี้ครับ ผมว่ายังไงก็โกงอ่ะตัวเนี้ยบอกเลย โอเค เราจะยัด
最後の宴よ。
การ์ดเข้าไปครับคุณผู้ชม จัดไป ใส่เข้าไปเลย เอาให้สุดครับ อ่า power up เดี๋ยวนะ power up power up นี่ยัดเข้าไปเลย เพิ่มความมันเข้าไปครับคุณผู้ชม นะ อย่างละใบ อัพไปอย่างละใบ ใส่เข้าไป กลัวที่ไหน ผมต้องล้มไอเอ่อหัวหน้าใหญ่บิย่าระดับ challenge ให้ได้เลยครับนะ เพราะว่าถ้าใช้ตัว mega man ไม่ใช่สิ ถ้าใช้ตัวที่มันฮิลได้เนี่ยมันถือว่าค่อนข้างจะโกงไปครับ อัพเข้าไปครับผม อัพนี่เข้าไปด้วยเพิ่มดาว เอาเดเอาเดเอาเดอันนี้อันนี้อันหนึ่งอันนี้อันหนึ่งนะเอาที่อัพหมดไม่เป็นไรเพิ่มดาวไปกัน โอเค เอาว่ะ มาดูเคียวเราครับ อือหือเท่ระเบิดไปเลย เอาดิครับผม โอเค เบื้องต้น level up กันไปก่อน เอาว่ะ โอเค อัพเต็มเรียบร้อยครับ มา เรามา rank up กันโอ้ยอันแรกก็คีเลยเหรอ เอาว่ะ ธรรมดาที่ไหน จัดไป ผมว่าอาวุธเล่มเนี้ย มันต้องรุนแรงแน่ๆเลย ดูดิมีกระแทกเอ่อสัญลักษณ์ Impact ด้วยครับ เฮ้ย เอาว่ะ โอเค ทีนี้ อัพ skill ไป unlock ให้หมดครับ โอเค คุณผู้ชม เป็นไง อย่างเท่ครับ หน้าตาดูหน้าตามดิ <laughs> บ้องแบวมากครับนะ แต่แฝงไปด้วยความอันตรายครับ โอเค อ่า ทีนี้เราจะมาขึ้นลิฟต์กันดีกว่าครับ คุณผู้ชม ผมอยากจะดู monster มากเลยว่ามันจะ เดี๋ยวนะนะ เราได้ถึงด่านที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย สิบเจ็ดเองเหรอ โอ้ยเอาว่ะ
もう少し
เอาว่ะเดี๋ยวนะ
俺たちに付き合ってもらう。
ปืนนี่เราต้องเปลี่ยนครับคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ เราจะไม่ใช้ดาบคู่ครับนะ เราจะใช้เอฟเฟกต์แรกอย่างเดียวคือว่าใส่สองการ์ด เอ้ยใส่ใส่การ์ดเดียวสองใบครับ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนปืนเหรอ ปืนนี่มันก็โหดสุดแล้วนะ หรือว่ายังไงวะ เพราะใส่อันอื่นคือลดหมดเลยครับ ความโจมการโจมตี โอเค น่าจะประมาณนี้ได้อยู่นะ เอาว่ะ ลุย
さあ、クライマックスだ。
ขี่ได้เมื่อสิกาเฮ้ยโอ้โหดูเคียวดิแฝงไปด้วยความอำมหิต ธาตุมืดเข้าครอบงำ มาเลย เอาวะ อุ้ยแค่ไฟก็เป็นเงาแล้วนี่นี่ เอาดิ เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะ ขอ skill หน่อยเฮ้ย skill ก็ heal นี่ว่ะอุ้ยกดสองทีได้ได้ท่าสองท่าเลยเอาว่ะอุ้ย เจ๋วว่ะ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  มาเด้มาเด้มาเด้ นี่ เอาว่ะ ฟันฟัน โอ้โหดู buff ดู buff ดู buff ด้วยยังโหด นี่ชาร์จชาร์จรอเลยเขาเรียกว่าชาร์จรอ ชาร์จรอ เฮ้ย เอาว่ะ โอ้โหเทระเบิดเทระเบิด เอาดิครับเอาเสาไฟไปกิน เอาเสาไฟไปกินติดตามซะด้วย นี่ล่ะนี่ล่ะ นี่ล่ะนี่ล่ะ โอ้โหเคียวแห่งความอำมหิต นี่ครับยังโหด แจ๋วครับ มีฮิวก็ถือว่าใช้ได้นะคุณผู้ชม เรื่องไม่ผิดครับที่เราเอาเอ่อ ลดระยะเวลาในการ cooldown มาใช้ครับเพราะว่าฮิวเนี่ย มันเป็นอะไรที่ต้องพึ่งจัดเลยแสดงว่าตัวนี้จะต้องเก่งกว่า เวอร์จิลที่เราเล่นแน่ๆครับเพราะมันมีฮิวไง เออว่ะ โอเคเราจะลองเล่นอ่าอีเวนต์นี้ระดับ challenge ดูนะครับนะเพราะว่ารอบที่แล้วผมเล่นอ่าไป rank S ไปแล้วครับนะก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะไปเจอตัวโกงตัวจริงเราเจอร่างอ่า final อ่าไม่ใช่ดิก่อนที่เราจะเจอ final form ของบิย่าเนี่ยเราไปเจอกับร่าง first form ก่อนดีกว่าครับนะคุณผู้ชม
いいぞ、
ทดสอบก่อน
認めよう。
อีโซ
お前はこのゲームに参加する資格がある。
อีโทนี่เฮล เออพูดเยอะจังวะไป Ready
さあ、
นี
クライマックスだ。
่ควง ควงไอ้นี่เฉยเลยครับ เอาวะมาด่านแรกเลยมาเลย ตัวที่ไหนล่ะครับ เอาว่ะ ฟัน นี่ไง นี่ไงเอาดิ ทีเดียวก็ถึงก็ตายทีเดียวถึงก็ตายบอกให้ อะไรล่ะครับ อะไรล่ะครับ โอ้โห skill เท่จัดว่ะบอกเลย เอาดิครับเอาดิครับ ที่ฮิวมันน้อยๆเพราะว่าเราเล่นระดับ challenge นะคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับนะ เอาว่ะ ฟัน ฮิวโอ้โหดู skill buff อย่างเยอะชาร์จรอเลย เรียกที่บ้านเรียกชาร์จรอนี่ เอาว่ะนี่ยังไม่ต้องเปลี่ยนปืนเลยนะถ้าเปลี่ยนปืนนี่คือจะโหดกว่านี้อีกนี่เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิครับ เอาดิครับ ไปไป ไปอย่างว่อง ท่องอย่างไว โอเค ได้อยู่นะทำเล่นไปครับ เราสู้กับเอ่อบิยาร่าง Final Form ได้สบายมากครับผมมั่นใจมากเลยคุณผู้ชม <laughs> กลัวจะเป็นแบบเวอร์จิล part ที่แล้วครับโอ้โหมาอย่างมั่นใจตายทั้งนั้นครับขนาดได้จับอาวุธประจำกายแล้วนะเออ เอาวะ โอ้โหว่องอย่างว่องเลยนี่นี่เสาไฟเสาไฟบรรลัยกันเอาดิครับ เดี๋ยวนะมันขึ้นทางไหนวะผมก็ลืมละเออเดี๋ยวนะ โอ้โห ไป น่าจะเป็นทางนี้นะ หรือเปล่าวะ นี่ไง นี่ไงเอาไปเดี๋ยวหูอุ้ยมันล็อก skill เรา ไปครับ มาเลย มาเลยเอาเสาไฟไปกิน นี่ล่ะ โผล่มา ชาร์จรอเลย ชาร์จรอโอ้ยทั้งสองทางอย่างเท่ เอาว่ะโอ้โหเมื่อกี้ไฟเห็นปะ ไอ้เมื่อกี้เหมือนเป็นไฟผุดออกมาจากดินนะเมื่อกี้เนี้ยอย่างเถื่อน ไปครับ อันสุดท้ายก่อนที่ประตูจะเปิด เอาดิครับ ตัวเล็กๆก็ไม่เว้นนี่ไงนี่นี่นี่เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ โอ้โหอย่างโกง นี่ครับ ไม่ต้องออกมาจากมิติไม่ต้องออกมาจากมิติ ชาร์จรอ ชาร์จรอแล้วอมตะชั่วขณะเท่ระเบิด เอาดิครับ ผ่านไหม เอาวะ โอเคสบายครับผมบอกให้ยังไงผ่านฉลุยแน่นอน เอาดิ ผมว่าเดี๋ยวอีกหน่อยน่าจะมีมอดเอ่อเคียวของประจำกายของตัวนี้แน่นอนครับมาเลยอ่าพี่เบียร์อ่าพี่บิย่าหรือพี่เวียร่าง first form ครับ
本気で行くぜ。
มาเลยเอนิกเซ เลือดเยอะไม่กลัวกลัวโกงอย่างเดียวครับผมนี่ครับ เอาอีกครับ มาเลยอุ้ยอุ้ยอะไรฮิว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  เอาดิ ชาร์จรอชาร์จรอชาร์จรอ เอาดิ บอกแล้วเกมไม่กลัวกลัวโกงเดียวกลัวโกงอย่างเดียวกลัวโกงอย่างเดียวเอาดิครับ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเราพลาดตรงไหน มันเลือดมันเลือดมันเยอะหรือเอาอ่อนวะนี่ นี่ เฮ้ย พลาดได้ยังไงอ่ะงงเลยครับ เอาว่ะ มันไวด้วยไงเรื่องเรื่องอ่ะคุณผู้ชม ไม่เป็นไร ถือว่าเราผ่านได้ครับ เอาว่ะทุกคนมันเป็นเอ่อด่านหนึ่งที่เราจะต้องลองในทุกๆ part นะครับนะมันเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ด่านที่ ปราบเซียนเลยครับนะถ้า ตัวเราไม่โกงจนเกินไปเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสูสีครับนะเพราะฉะนั้นลุย
もう少し
เมอร์คือสี
俺たちに付き合ってもらうぞ。
ไปครับลุย เอาว่ะ
さあ、クライマックスだ。
คีไดมาสเก ฟันฟันฟัน นี่ไงแต่ตัวเราเปราะไงคุณผู้ชมมันไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่ครับ แต่ฮิวเราก็ได้อยู่ เอาว่ะโผล่มาเลยอยากฟันแล้ว เอาเสาไฟไปกิน เอาว่ะเอาว่ะ นี่ไงใช้ skill อย่างเดียว ชาร์จอากาศก็ได้เท่ระเบิด หมดยังวะ นี่หมดอีกอะ นี่ ไปครับไปครับ อย่างไว เอาวะ ผมไม่ได้ซื้อตายเกิดมาด้วยนะคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าถ้าตายก็คือตายครับ นะ เอาวะ อย่าไปกลัวครับเราต้องเล่นแบบว่ามีชั้นมีเชิงหน่อยรอบนี้ การออก skill ของเขาค่อนข้างจะพลิ้วไหวครับนะ เฮ้ยดูดิคุณผู้ชมเห็นปะ ฝันทีมีมีรอยด้วยเห็นไหมโคตรเท่อะ รอยจากกลางอากาศมาเลยครับนะเหมือนดาบมาจากมิติไหนก็ไม่รู้ เอาว่ะเสาไฟ เอาว่ะ อะไรล่ะครับเสาไฟฮิวไปก่อนคุณผู้ชม ฮิวได้ก็ฮิวไปก่อน นี่ไง เอาว่ะ ฮิวเรื่อยๆฮิวเรื่อยๆบอกเลย ไปครับไปครับ มา มาเลย นี่ไง นี่ไง เอาไปดิ นี่ไงโห ดู ดูมันติด debuff แล้วดิ <laughs> โอ้โห อย่างโหดเนี่ยครับผม เอ๊ะแต่ทำไมมันโหดขนาดนี้แล้วทำไม ร่าง first form ของ บิย่าเราไม่เราตายได้ไงวะ <laughs> งงว่ะ โหนี่ขนาดรวมเอ่อ ความโหดและความอำมหิตเข้าไปในเคียวของเราแล้วนะ อะไรล่ะพ่อหนุ่ม นี่ไง อะไรล่ะครับอะไรล่ะครับ โหด่านนี้แล้วเหรอผมก็ลืมเลย เอาวะ เดี๋ยวนะเราต้องค่อยๆไปลืมเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมครับ ต้องให้ตรงนี้มันโผล่มาก่อนใช่ไหม โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณผู้ชมมาแล้วไป ไปเอ้ยไม่ถึง ไม่ถึงเฉย อยู่ไหนวะโผล่มาแล้ว โอเค เอ้า หัวหน้าก็ว่ายากแล้วนะเจอทางไปนี่ยากกว่าอีกครับ ได้อยู่ ได้อยู่เออเอาว่ะ โหต้องต้องต้องหาทางฮิวด่วนเลย ไม่งั้นไม่รอดแน่ เอาว่ะเอาว่ะ มีใครมาให้โจมตีบ้างไหมครับเนี่ย เออเอาว่ะ ได้ฮิวบ้างแล้ว เสาไฟ เอาว่ะ เออฮิวเข้าไปฮิวเข้าไปฮิวเข้าไป เลือดต้องเต็มก่อนจะเจอบอสเลือดต้องเต็ม โอ้โห จะรอดไหมวะเนี่ย นี่ไง เอาดิ เอาวะเราก็ไปฮิวไก่ตัวนี้แล้วกันคุณผู้ชม นี่ไงเอาดิครับ เอาดิครับ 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 อะไรปล่อยอะไรมุกเดิมๆพ่อหนุ่มมุกเดิมๆนี่ เอาดิครับครึ่งหลอดมาได้อยู่เฮ้ยได้อยู่นะ ได้อยู่นะครับผม หลอดครึ่งเอ่อเลือดครึ่งหลอดแล้วคุณผู้ชม เอาว่ะ ผมเริ่มสองจิตสองใจว่าจะไม่รอดครับคุณผู้ชม <laughs> เอาว่ะ ดูเลือดเราดิให้ตายเหอะ คือมันจะมี skill หนึ่งที่โกงมากเลยนะ พอฟันเราแล้วเราเหมือนว่าเราติด stun น่ะ แล้วมันก็จะฟันเรารัวๆเลยครับ ถ้าเราโดน skill นั้นน่ะ ผมบอกให้ยังไงก็ไม่รอดครับคุณผู้ชม ถ้าเราไม่ใช้เอ่อตัวที่ heal แรงๆ อย่างพวกดันเต้หรือเอ่อ mega man เกาะ Next Gen X Drive ครับนะ ประมาณนั้น ไม่รู้แหละค่อยว่ากันเสาไฟมาก่อน เสาไฟมาก่อนเบิ้ลไปเลย นี่ เอาดิ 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 อะไร อะไรหลบหลบหลบ อะไรนะครับ อะไรนะครับ เอาดิ เอาดิ เออ เอาดิ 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 ได้อยู่ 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 กูหลบก่อน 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 หลบก่อน ฮิว เออ เอาดิ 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 กูหนี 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 กูหนีก่อน กูหนีก่อน นี่ไง เสาไฟ เสาไฟ เออ เอาว่ะ เอาว่ะ วู้ฮู้
ありがとうな。
อาริงาโตะเฉยครับ โดนฟันเลยอาริงาโตะ เฮ้ย นายเท่ว่ะ
そこでおとなしく死んでいろ。
เฮือเฮือเฮือโอ้โห เอาว่ะ ตอบโจทย์จัดๆเฮ้ย แต่ทำไม Final Form เราผ่านโคตรง่ายเลยวะ แต่ทำไม First Form เราตายอย่างไว เอาว่ะ ถือว่าตอบโจทย์นะครับคุณผู้ชมสำหรับตัวนี้ครับ ผมค่อนข้างที่จะชอบเลยนะ นะสำหรับตัวละครตัวนี้ครับนะ อ่าจำชื่อไม่ได้เลยว่ะ พีโมทีอุสหรือไหมโพเมเทอุสครับ เออ เอาว่ะ ชื่อโพเมทีอุสนะ ลืมเลยครับ โอเค ถ้าใครจะเล่นตัวนี้ครับนะ อ่า ใส่แบบที่ผมใส่ก็ได้ครับ นะ พวกอาวุธแล้วก็การ์ดต่างๆครับ บอกเลยว่าตอบโจทย์จัดๆ โอเค part หน้าครับคุณผู้ชม ผมคิดว่าผมจะลองเล่น zero จิ๋วดูบ้างครับนะ เคยซื้อมาเมื่อนานมากแล้วครับ ไม่เคยได้เล่นเลยครับ นะ ไม่เคยได้ก็บอกว่าเอาออกไปออกโรงเขาสักทีครับ part หน้านะคงจะเป็น zero จิ๋วนะ คุณผู้ชม เอาว่ะ โอเค คุณผู้ชมครับ งั้นเดี๋ยว part นี้คงต้องลากันไปก่อนดีกว่าครับนะ ขอบคุณที่ตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม โอเค แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน part หน้าครับ See you soon every day.